ว้าว สุดยอดเลย วิถีพอเพียง
วิถีพอเพียง
ลุงสุพลทำอะไรอยู่เหรอคะ
ทำปันปนอยู่จ้า ลงมาช่วยกันไหมจ้า
ที่นี่คือแปลงนาสาธิตของคุณลุงสุพลครับ เพื่อให้คนในชุมชนได้เรียนรู้การทำนาโดยไม่ใช้สารเคมี ด้วยการทำน้ำหมักชีวภาพจากหอยเชอรี่ และยังสอนวิธีทำนาหยอดเพื่อลดต้นทุนการผลิตครับ
ลุงสุพลบอกค่ะ ว่าการทำนาหยอดจะใช้เมล็ดข้าวไร่ละ สิบ กิโลกรัม นาหว่านจะใช้เมล็ดข้าวไร่ละ สามสิบ กิโลกรัม ถ้าพันธุ์ข้าวที่นำมาปลูกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ทำนาหยอดก็จะช่วยลดต้นทุนกว่าทำนาหว่านถึงไร่ละ สี่ร้อย บาททีเดียวค่ะ
ที่บ้านหนองดูยังได้ตั้งกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขึ้น เพื่อสร้างรายได้ให้คนในชุมชนด้วยนะครับ
สมาชิกเขาได้ขายข้าวในราคาที่สูง ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวไปปลูกเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่บริสุทธิ์มีคุณภาพ คือตัวเองเป็นคนทำกำหนดราคาเอง เราจะไม่ได้ไปง้อโรงสี คือวัตถุประสงค์ของกลุ่มที่จะทำขึ้น
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร